ไงให้เป็นสุขในวัยใกล้เกษียณ ทุกคนล่ะคะ วันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ตัวพี่กบจะเลข6แล้วค่ะ วันนี้ค่ะโชคดีมากๆเลย ที่ได้เจออะไรดีๆกับชีวิต วันนี้ค่ะ ใครก็แล้วแต่ที่วางแผนชีวิตไว้ยังไม่ดี พี่กบขออนุญาตนะคะ การทำงานค่ะ อาชีพเดียวไม่พอแน่นอนในยุคนี้ เราต้องมีเพิ่ม เราต้องหาเพิ่ม อย่าหยุดอยู่กับที่ บางคนไม่กล้าที่จะเริ่มทำอะไรเลย บอกว่าไม่มีรายได้ค่ะ ไม่มีเงิน แล้วถามคำนะคะว่าวันนี้ แล้วเราจะจมกับชีวิตแบบนี้อีกนานไหม ในเมื่อเรายังมีเรี่ยวมีแรง ทำไมเราไม่หาทางออกให้กับตัวเองค่ะ ทำอะไรก็ได้ที่มันช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ใช้เวลาวันละ 2-3 ชั่วโมง วันนี้ค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาแพลตฟอร์มดีๆ พี่กบขออนุญาตแนะนำแพลตฟอร์ม IDM ค่ะ ช่วยเราสร้างรายได้ด้วยมือถืออยู่กับบ้านไม่ต้องเดินทาง อยากเริ่มหรืออยากเรียนรู้ ยินดีแบ่งปันให้เรียนรู้ อย่ารอจนชีวิตเราวิกฤตไปมากกว่านี้ค่ะ